อาจารย์หนูงวดวันที่สิบหกธันวาคม ให้เลขเด่นบน สาม เก้า เลขชุดสามตัว แปด สาม หนึ่ง แปด สาม สอง สี่ สาม ห้า หก สาม เจ็ด เก้า สาม ศูนย์ สี่ เก้า หนึ่ง สอง เก้า สาม ศูนย์ เก้า ห้า หก เก้า เจ็ด เลขชุดสองตัวบน สาม หนึ่ง สาม สอง สาม ห้า สาม เจ็ด สาม ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า ห้า เก้า เจ็ด ล่างให้เด่นศูนย์กับหก เลขชุดสองตัวล่าง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด หก หนึ่ง หก สอง หก สี่ หก เจ็ด ในงวดวันที่หนึ่งธันวาคม เลขเด่นบนสองเข้าหลักร้อยหลักหน่วยบน นิตยสารบังเอิญงวดวันที่สิบหกธันวาคม ให้เลขเด่น สี่ แปด เลขชุดสองตัว สี่ ห้า สี่ หก สี่ แปด สี่ เก้า แปด สาม แปด ห้า แปด หก แปด เก้า ในงวดวันที่หนึ่งธันวาคม เลขชุดสองตัว ห้า สอง เข้าสองตัวบน ขุนพันนำโชค งวดวันที่สิบหกธันวาคม ให้เลขเด่น หนึ่ง หก เจ็ด แปด เก้า เลขชุดสองตัว หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก ห้า หก เจ็ด หก แปด หก เก้า แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า แปด เจ็ด แปด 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 เก้า เลขชุดสามตัว ห้า หก หนึ่ง ห้า หก เจ็ด ห้า หก แปด ห้า หก เก้า ห้า แปด หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ ห้า แปด เจ็ด ห้า แปด เก้า